ครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมครับ ไทเดิ้ง เซาะกาวครับ CHANNEL ครับ มื้อนี้ก็ ไป เก็บว่าวมาครับเก็บมาเมื่อกี้นี่ครับ เมื่อคืนแล่นมาไว้เมื่อคืนนี่ครับ ตัวนี้แหละครับแล่นไว้เมื่อคืน แล่นไว้เมื่อคืนครับตัวนี้แล่นประมาณ 4-5 โมงครับ เอามอไซค์แล่นเอา สนูดัง ยังครับแต่บ่ขาดครับคือเก่า บ่เป็นหยัง เปิ้นพลาสติกครับ คัน130เซนเว้าขนาด160 150เนี่ย ตัวครับบ่รอดคือเก่า3 มื้อล่ะ แล่นมา3 มื้อครับแล่นยามใดก็ตกยามนั้น นี่ครับสภาพว่าวเก็บมาวาง ตอนนี้ก็เท่าไหร่5 โมง กว่าแล้วครับ ไปเก็บมาวาง10 โมง ว่าตัวนี้ก็ ปีที่2แล้วครับ ตัวนี้ ปีที่2แล้ว แต่ว่า ปีกอันนี้ครับแต่ก่อน มันสิเป็นจุฬาครับตัวนี้ แต่ก่อนสิเป็นว่าวจุฬาครับ ปีกตัวนี้เป็นปีกว่าวจุฬาผม ไม่เห็นไหมครับใส่ทำเป็น2ห้องครับ แต่ว่าอยู่คือเก่าครับเสือกท่านในไปม้วน เลยครับอยู่ทงล่ะ อีกตัวใหญ่ก็หายครับ แล่น วัน วางวันที่7ครับมื้อนี้ก็วันที่11กว่า หายครับตัวนะ แล่นอยู่ทางพุ่นครับ ยังทันได้เกี่ยวเขาเลยครับ มันก็ผูกไว้พี่ลันผูกไว้เสานี่ สภาพเอา ตัวนั้นเสียดาย ว่าบ่ค่อยเสียดายครับเสียดายหางก็ สนูครับ หางอยู่ซื้อเอาครับไม่เป็นหยังดอก ซื้อมาแพงครับหาง บ่สิได้มาครับ มันต้อง ออมเงินเจ้าของนำ สภาพว่าวประมาณนี้ครับ คืนนี้ มันตกประมาณ ตี 2นี่บ่วะ ผมหลับก่อนครับบ่รู้เรื่องครับ แต่ประมาณเที่ยงคืนนี่ยังได้ยินอยู่ครับ พอดึกๆไปบ่ได้ยินครับ เดี๋ยวไปหาไม้ไผ่มาเฮ็ดใหม่ครับบ่เป็นหยังครับ หาไม้ไผ่ใหม่เราสิไปตัดไม้ไผ่ครับ นี่ผมก็ มื้อนี้ว่าสิ หา ตัดไม้ไผ่อยู่ครับ ชวนหมู่ไป ไผ่ผมตัดมันเป็นไม้ไผ่หวานครับ แล่นก็หักมันแถวบ้านผมมันค่อยมีไม้ไผ่ครับหายากหายากอีหลี ไปตัดออกก็ลักเอาเพิ่นล่ะครับบ่ได้ขอเพิ่นหรอก ขอเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้คือเก่าแล้วผมลักเอาแล้วผม ประมาณนี้ครับ เอาไปเฮ็ดใหม่ครับเริ่มเรียนไปเรียนมามันเริ่ม ห่างแล้วครับ ต้องหาไม้ไผ่มาเฮ็ดใหม่ก่อน เริ่มเสียแล้วครับว่าว ปีกก็หักครับนั่น ปีกมันหักปลายมันเห็นบ่น่ะงอๆ ปีกเห็นบ่ เขาครับเขามันมาเกาะไว้ยามบัดนี้ผมกำลังสิแล่นก็หักเลยเบิ่ง หน่วยเฮ็ดใหม่ ทนอีหลีครับผ้าร่มยอมรับเลย ผ้าร่ม3 ปีแล้วปีกเบิ่งสีใหม่เบิ่งอะบ่เชื่อนะ เบิ่งแหม สีใหม่แม่งต่างกับสีนี่เลยนี่ แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวจะไปกู้เสือกครับ เดินมาลุยทุ่งมาครับนี่คันเบิดเลย ลุยทุ่งนาน้ำท่วมคะนาเบิดโอ้ตาย ห้าขวง เบิ่งครับนี่ จักลมสิมามื้อใดรอ ลมหนาวอีหลีก่อน ลมนี่มันเป็นลม ปลายฝนต้นหนาวมันบ่มั่นใจครับ เราแล่นไปมัน เราก็บ่รู้แหมครับ ว่ามัน ลมสิหยุด หรือสิมาตลอดมาเราบ่รู้ครับเพราะว่ายังบ่หนาวอีหลี มันยังมีฝนอยู่ครับ บรรยากาศแปรปรวนครับต้องเดือนหน้าครับเดือนหน้าปลายเดือนนี้ล่ะปลายเดือนได้แล่นอีกแท้รอเลยครับเชื่อผมปลายเดือนนี้รับรองครับซอดแจ้ง 100% ครับบอกให้ ว่าไงสภาพว่าว หางกะเอาผ้าทำครับ ผ้าที่ปูที่นอนนะครับตัดใส่ ถามว่ายาวบ่ก็บ่ค่อยยาวนะครับ ที่อีหลีมันกัน อีหลีน่ะมันยาวกว่านี้เลยครับผมตัดออกครับ ตัดออกให้มันสั้นกว่าเก่าครับมันขึ้นยากครับยามแล่นที่แคบๆมันขึ้นยาก พันนู่นพันนี่ครับโอ้ยตาย ภาพว่าประมาณนี้ครับ ลมเงียบแล้วครับมื้อนี้เมื่อวานลมแรงอยู่ บ่มีลมแล้วมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ผมกะไปนี่เนาะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าสิพาไปเฮ็ดหยัง ไปส่ำนี้แล้วครับ บ๊ายบาย